เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าเพื่อนๆสามารถเกษียณได้ก่อนอายุ 50 ปี ถ้าเพื่อนๆเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ การเกษียณเร็วไม่ใช่แค่เรื่องของการมีเงินเยอะๆนะครับ แต่คือการมีเงินทำงานแทนเราได้ครับ สมมุติวันนี้เพื่อนๆมีเงินเก็บ 20,000 บาทต่อเดือน และลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน 10% ต่อปี เราจะคำนวณว่าหลังจาก 10 ปีเพื่อนๆจะมีเงินเก็บรวมและผลตอบแทนเท่าไหร่ครับ
For that marvelous introduction.
ถ้าเพื่อนๆออมเงิน 20,000 บาททุกเดือน เท่ากับว่าจะมี 240,000 บาทต่อปี การลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน 10% ต่อปี จะทำให้เพื่อนๆได้ผลตอบแทนแบบทบต้นครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้วเพื่อนๆจะมีเงินรวมกว่า 4 ล้านบาทหลังจากผ่านไป 10 ปีครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนประมาณ 10% ต่อปี จะทำให้เพื่อนๆได้รับรายได้ประมาณ 400,000 บาทต่อปี หรือ 33,333 บาทต่อเดือน จากการลงทุนเท่านั้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องได้เงินจากการทำงานแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องรอถึงอายุ 60 หรือ 65 ปี ถ้าเริ่มวันนี้เพื่อนๆก็สามารถเกษียณได้ก่อนอายุ 50 ปีครับ เริ่มต้นออมและลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทนเพื่อนๆตอนนี้กันเลยนะครับ